มึงใส่หมาชาจังอะมึงเออ
โอ้มาชัยตายหาย
โอ้
ฮอย
ยโทษที่มึงโทร
โทรโทรเลย
แป๊บแป๊บมึง ฮัลโหลมึงอีออเหวยอยู่ไหน
อยู่ในไอ้เปรนี่ชา
มึงอยู่ไหนนี่
โอ้ยมักซานี่
นี่นี่แต่งหน้าพร้อมแล้วนี่อืมไปไหนมึงเดี๋ยวมึงไปไหนอันนี้เซ็นทรัลเวิลด์เวอร์อืมมึงแค่มานะอีออเออได้ได้มึงมึงแป๊บมึงนะพอโทรมา มึงพอโทรมาคุยที
อ๋อหลับตาหลับตา
เดี๋ยวจะแป๊บนึงมึง ฮัลโหลปอ กับเนี่ยพอได้เล่นบอลกับ ใครว่าเป็นกระเทยเหรอครับ ผมเกลียดครับกระเทยนี่
ผมเป็นแบบผมชัดเลย
ชัดเลยนี่กระเทยนี่หยัดแหม่
ชัดไอ้เหมือนนั่นเลย
ชัดเหมือนนุ่นนี่พอ ใครวะใครบอกมันเป็นกระเทยเหรอบามยัย ครับเนี่ยเดี๋ยวผมไปเล่นบอลก่อนนะครับปอ ครับครับ ครับดีครับปอ เออมึงมึงมึงพอว่างอะไรมึงแคบมานะมึงกูแต่งหน้าพร้อมแล้ว
เออกูรออยู่นี่
เออเออแค่นี้นะมึงนะเออได้
กูสวยสุด
เคเคมึง ไปมึงไป
ไปกูดังนะ
เอามึงโอเคโอเค
กูชอบซื้ออะไรอีเปรต
ใช่
ไปแล้ว ไอ้ชุดไอ้ชุดไหนตาก่อน